เอฟ ซี หลายคนก็ยังคงตราตรึงใจกับเพลงเพลงนี้นะครับ เพลงสุดสนุกกรุณาฟังให้จบ โอ้โห ช่วงนั้นถือว่าเป็นเพลงที่พีคมากๆเลยนะครับ ของวงการเพลงลูกทุ่ง ถือว่าทำให้คนฟังเพลงนั้นสนุกจริงๆครับ กับเพลงกรุณาฟังให้จบที่แตกต่างและไม่เหมือนใครจริงๆ ตอนนั้นแช่มก็ได้หายไปจากวงการเพลงพอสมควรเลย และแฟนๆก็คิดถึงเป็นอย่างมากครับ แต่พอเปิดตัวเพลงใหม่มาก็ดังเปรี้ยงป้างไปทั่วประเทศทันที นี่ถือว่าเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของแช่มจริงๆครับ แม้ตอนนี้แช่มจะห่างหายจากวงการการเป็นนักร้องลูกทุ่งไปพอสมควร เสียงของเเช่มเช่มรัมย์ก็ถือว่ายังคงเป็นเอกลักษณ์และไม่เหมือนใคร และแก้วเสียงก็ยังคงดีอยู่เสมอ ถือว่าเป็นนักร้องอีกคนที่รักษาเสียงของตัวเองเอาไว้ดีมากๆเลยนะครับ บางคนก็อยากจะถามว่าแช่มร้องเพลงมายาวนานขนาดนี้ มีวิธีรักษาตัวเองยังไง ทำไมถึงยืนระยะให้เสียงดีได้นานขนาดนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามแฟนๆหลายคนก็รอฟังผลงานเพลงใหม่ของแช่มอยู่นะครับ